สนับสนุนโดย Nescafe Blend and Brew เข้มนุ่มลงตัว เอาใจไปเลย The Next One หาจริงฝึกจริง เล่นละครจริงกับช่องวัน สามสิบเอ็ด ลิปสี่แยก ลิปสี่สีของอ้ำจากมิสทีน
มันหน้าไว้นะลูก สวย ไม่มีใครรู้ คนเต็มเลยลูก
น้องเรนคะเรื่องคืนนั้นเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ คือเรนได้ยินเสียงคนร้องกรี๊ดดังลั่นเลยค่ะ ตอนนั้นเรนกำลังจะวิ่งหนีนะคะ แล้วก็เรนหันไปเห็นเด็กตัวเล็กๆคนนึงอะค่ะ ที่ติดอยู่ตรงซอกบันได ซึ่งเรนก็เลยตัดสินใจกลับไปช่วยน้องเขาอะค่ะ ใช่ค่ะ พอเรนส่งเด็กให้กับพี่คนนึงซึ่งเรนจำไม่ได้นะคะ ว่าพี่คนนั้นเป็นใครเพราะว่ามันชุลมุนมากเลยอะค่ะ เรนหันกลับมาอีกที ก็มีไม้ที่ติดไฟหล่นทับใส่เรนนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ค่ะ เรนทั้งเจ็บทั้งแสบหน้าไปหมดเลยค่ะ
เป็นไงครับ เป๊ะทุกคำพูด ผมบังคับให้น้องเรนอ่ะ อ่านที่คุณเพียวส่งมาให้ ไม่ผิดเลยสักคำครับ
น้องเรนคะเห็นพี่เพียวบอกว่าแผลบนใบหน้าของน้องเรนเนี่ยรักษายากมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปกติแผลที่เกิดจากไฟไหม้มันทั้งเจ็บทั้งแสบอยู่แล้วนะคะ แต่นี่ดันมาเกิดบนหน้าของเรนอีก มันก็เลยต้องผ่าตัดหลายรอบเลยอะค่ะ ค่ะ
โหคุณแม่นะคุณแม่ ซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมด โหวันนี้ลูก
โอ้ยถึงบ้านสักทีหนึ่งคิดถึงคิดถึงบ้าน โอ้ย เว้ยนี่แต่เมื่อกี้ที่สนามบินนะแกเก่งมากเลยนะเลนฉันเห็นนักข่าวมาถามแกซอกแซกซอกแซกฉันก็กลัวกลัวกลัวแกจะหลุด
แหมแม่ บทละครเป็นสิบสิบหน้าเดก็ท่องมาแล้ว สคริปต์แค่นี้เด็กๆมาก ต้องขอบคุณพี่เพียวมากเลยนะคะ พี่น่าจะไปเป็นนักเขียนนะ แต่งเรื่องเก่งเก่ง
ก็คงไม่เก่งเท่าการแสดงของน้องเรนหรอกจ้ะ
ค่ะ
ฟิลกระเป๋าเข้าไปเก็บให้ในห้องหน่อยสิไป
ได้ค่ะ
แม่แต่ของของเรนนะแม่ไม่ต้องยุ่งนะเดี๋ยวเรนเอาออกเอง
อุ้ยถ้ามีความลับแอบซื้ออะไรมาปะเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งเลย
คุณเลนคะ มีคนมาส่งดอกไม้ค่ะ
ใครอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครส่งดอกไม้มาให้เหรอจ๊ะ
พี่เพียวคะ ถึงพี่เพียวจะเป็นเจ้าของโมเดลลิ่ง แต่เรนก็ไม่จำเป็นที่ต้องบอกพี่ทุกเรื่องก็ได้มั้งคะ
พี่จะถามอีกครั้งนะ ดอกไม้เนี่ย ผู้ชายคนไหนส่งมาให้จ๊ะ
โอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณเพียวก็แค่แฟนคลับธรรมดาธรรมดาส่งดอกไม้มาให้เหมือนเคยละค่ะใช่ไหมเลน
คุณแม่คะ คุณแม่พูดอย่างกับว่าไม่รู้จักลูกสาวคุณแม่อย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นดอกไม้แฟนคลับจริงๆป่านเนี่ยคงโยนทิ้งไปแล้วล่ะค่ะ คงไม่มากอดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้หรอก จริงไหมจ๊ะ ตกลงใครส่งดอกไม้มาให้จ๊ะ
แล้วถ้าเรนไม่บอกพี่ล่ะคะ
พี่ก็จะบอกว่า อย่าท้าทายคนที่รู้ความลับของเรา เพราะมันจะเป็นการฆ่าตัวเอง
สั่นค่ะ เรนว่าห้องนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฮัลโหล สวัสดีครับเรน กลับมาถึงเนี่ยก็โทรชวนผมทานข้าวเลยเหรอครับ
เรนก็แค่อยากเลี้ยงข้าวตอบแทนสำหรับดอกไม้นะคะ
แหม ผมก็นึกว่าชวนเพราะคิดถึงสิ
ก็แล้วแต่ซันจะคิดนะคะว่าเพราะอะไร เอาเป็นว่า ซันจะไปทานข้าวกับเรนไหมคะ
ได้สิครับ
โอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะ เห็นไหมล่ะคะพี่เพียว เรนมีประโยชน์กับพี่มากกว่าที่พี่คิด เอาเป็นว่าตอนนี้พี่เป็นหนี้เรนอีกครั้งแล้วนะคะ
แต่พี่ว่างานนี้เราก็วินวินด้วยกันทั้งคู่นะจ๊ะ แต่ก็เอาเหอะ ยังไงพี่ก็ต้องขอบใจเรนด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าพี่ได้ซันมาอยู่ในโมเดลลิ่งของพี่จริงๆแล้วแล้วก็ พี่จะสมนาคุณให้น้องเรนอย่างจุใจเลยนะจ๊ะ
ปะทู ปะทู
อ๋อ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอคะน้องมุก
ไป
โอ้ย โอ้
นะปะทู ขอบใจมากนะ
น้องมุก ปลาทูขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาทูสาบานได้เลยว่าชิมไวน์ไปแก้วเดียวจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกปะทู เดี๋ยวมุกมีงานต่อตอนเย็นใช่ไหม งั้นตอนนี้ไปพักก่อนเถอะ
ถ้าพี่แอลกับพี่แทนรู้ว่าปลาทูเมาอ่ะปลาทูหัวขาดแน่ๆเลยค่ะ
งั้นปะทูก็ไม่ต้องบอกพี่แทนกับพี่แอลนะว่าปะทูเมา โอเคไหม
ถ้าพี่แอลถามว่าทำไมเราไม่กลับกันตั้งแต่เมื่อวานล่ะคะ
ก็ บอกเขาไปตามนั้นแหละ ว่าเรากินเลี้ยงต่อจนค่ำแล้ว ปะทูเองก็ขับกลับไม่ได้ด้วยไม่ชำนาญเส้นทาง มุกก็เลยชวนปะทูค้างต่อเลย ตกลงตามนี้นะ
ค่ะ
คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
แล้วคุณคิดว่าผมทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะ
คุณเลิก แต่ผมไม่เลิก
คุณทำอย่างนี้กับผมเหรอ
ผมรู้ว่าคุณโกรธ แต่ที่ผมทำไป ผมแค่อยากให้คุณกลับมาหาผม
คุณก็เลยใช้เซ็กส์ผูกมัดมุกเหรอคะ นี่มันพอสอไหนแล้วคุณโปรด มันหมดยุคที่ผู้หญิงถูกผู้ชายปล้ำต้องตกเป็นทาสของผู้ชายคนนั้นแล้วค่ะ
ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมรักคุณ รักถึงขนาดทำอะไรขาดสติ เพื่อให้คุณกลับมารักผม
มุกบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่านี่ชีวิตจริง ไม่ใช่ละคร ไม่มีผู้หญิงคนไหน ที่เขาจะรักผู้ชายที่บังคับขืนใจเขาได้หรอกนะคะ
มุก มุก ผมรู้ว่าผมผิด ผมแค่อยากได้โอกาส ผมหวังว่าสิ่งที่ผมทำกับคุณในวันนี้ จะทำให้คุณกลับมารู้สึกอะไรกับผมบ้าง หรือทำให้คุณกลับมารักผม
งั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าเซ็กส์ของคุณ นอกจากจะไม่ได้ทำให้มุกกลับมารักคุณแล้ว ยังทำให้รู้ด้วย ว่าคุณไม่มีตัวตนในชีวิตมุกอีก เพราะว่าคุณทำขนาดเนี้ย มุกยังไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่เสียใจ
มุก
เซ็กส์โดยปราศจากความรัก สำหรับมุก มันก็เหมือนเมา แล้วก็อ้วกให้หมากิน มุกพูดขนาดนี้ละ หวังว่าเราคงจะไม่ต้องเจอกันอีกนะคะ
ดูสิ พี่ซื้อของโปรดใครมาฝาก
พี่แทน มาได้ยังไงคะ ไหนบอกว่าจะกลับไฟเย็นไม่ใช่หรอ
ถ้าพี่บอกมุกว่าพี่กลับไฟเช้า มุกจะเซอร์ไพรส์แบบนี้เหรอ อยากชิมอันไหนก่อนดีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กหรือว่า
มุกก็ต้องเลือกบลูเบอร์รี่ชีสเค้กสิคะ เดี๋ยวมุกไปเอาใส่จานให้นะคะ
หืม
เมื่อวานกลับถึงบ้านกี่โมงอะมุก พี่โทรหาทั้งมุกทั้งปลาทู ไม่มีใครรับสายพี่เลย
เมื่อวานเหรอคะ เมื่อวานพอดีหลังจากเลิกงานแล้วอะลูกค้าเขาชวนกินข้าวต่ออะค่ะ แล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ดึกมากแล้ว มุกก็เลยบอกว่า งั้นเราค้างกันที่นั่นเถอะปาทูเองก็ขับรถไม่ชินทางหรอกค่ะ ตอนแรกมุกจะโทรบอกพี่แทนละ แต่มือถือมุกมันตกน้ำแล้วก็พังไปเลยค่ะ ส่วนมือถือปาทูก็แบตหมดด้วย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ
ไม่เป็นไรนะ แค่พี่กลับมาเห็นมุกโอเค พี่ก็โอเค
ทำไมคุณแอลถึงมาเฝ้าปีที่นี่ล่ะคะ?